สวัสดีครับ ไม่ได้ทำวิดีโอนานนะครับ ก็วันนี้นี่กลับมากับเหยื่อผิวน้ำนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ง่ายอีกแล้วนะครับ ใช้โฟมเป็นหลักนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย เบ็ดที่ใช้นะครับจะเป็น กามานะครับ F314 นะครับ เบอร์ 1แล้วก็ด้ายก็ ผมแนะนำว่าเป็นเบอร์ใหญ่นะ 210เราก็พันด้ายครับ ปูเข้าไปให้มันเต็ม แล้วก็เอาด้ายมาไว้ตรงนี้ เราจะทำหางกันก่อนนะครับ ขนที่จะไปใช้ก็จะเป็นขน bucktail นะครับ เนี่ยเป็นแผงนี้นะครับ เราก็ตัดออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวมาเรียงขนก่อนนะครับ เอาขนที่อยู่ตรงโคนเนี่ยออก แล้วก็ตรงปลายเนี่ยครับ มันไม่เท่ากันก็ดึงให้มันเท่ากัน ดึงมาเรียงใหม่นะครับ โอเค ได้ละ ทีนี้ เราจะใส่นะครับ ความยาวก็คือ เท่ากับ 1 ก้านเบ็ดกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็พันไป ล็อกให้แน่นฮะ อย่าตัดขนสั้นนะครับ ให้ขนมันยาวมาถึงตัวตาเบ็ด เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องติดกาวใช่ไหมฮะ มันก็จะมีพื้นที่ที่แบบจะคอยรับกับโฟมนะครับ เพื่อให้มันแน่น พันให้เต็มเลยครับ โอเค เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะใส่แฟลชไปสักนิดนึงฮะ ใช้เป็นแฟลชเส้นแบนอันเล็กนะครับ เอามาเส้นเดียวครับ พับครึ่ง พับครึ่งตัดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วเราจะจบเงื่อนนะครับแล้วก็ตัดด้ายออกก่อนเพราะว่า เราไม่ต้องพันอะไรเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะเป็นการ ใส่กาว โอเค ทีนี้ เราก็ต้องเตรียมโฟมครับ นี่ กิจกรรมระบายสีนะครับ <laughs> ระบายสีตามใจชอบนะครับ แล้วก็ ด้านในผมทาเป็นสีแดงๆไว้เพื่อแบบ ให้แบบข้างในมันเป็นสีแดงนี้นะฮะ ก็ตามใจชอบเลยครับ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เนี่ย นะครับ เริ่มแรกเราใส่กาวก่อน กาวร้อนนะครับอย่าหยดเยอะนะครับ เอาแค่แบบพอชุ่มนะ ทีนี้เพื่อป้องกันให้กาวไม่ให้กาวมันไหลมาโดนหางเยอะนะครับเราจะ เอากาวทาไว้ที่ตัวโฟมฝั่งด้านหางนะครับ สาเหตุที่มือดำก็เพราะงี้ฮะเปื้อนทั้งสีเปื้อนทั้งกาว ใส่เข้าไปครับ นี่ฮะหุ้มให้มัน แล้วก็เล็งให้มันตรงกลางนะครับ ก็บีบให้มันแน่น อย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะใส่กาวไปนิดนึงแล้วก็บีบให้โฟมมันชิดกันนะครับเนี่ย กาวมันจะไม่ค่อยมาโดนหางเท่าไหร่ ถึงโดนก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็แค่เป็นแข็งๆตรงนี้นิดนึง ใช้ กาวที่ปลายเล็กนิดนึง แล้วก็บีบให้แน่นครับ นี่ฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ชิดกันไม่มีช่องว่างนะครับ ถ้าเราหยดกาวเยอะนะครับมันก็จะ ติดกันอย่างนี้ เราก็หาอะไรมาแซะออกนะครับแล้วก็ ดันให้มันเป็นแบบ ช่องนะครับมันเหมือนมันก็คือ popper ชนิดหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีตัวที่เป็นตัว เหมือนกับตัวที่ดักน้ำนะครับเพื่อให้เกิดเสียง นี่นะ อย่างนี้ก็เสร็จแล้วถ้าใครไม่ต้องการติดสติกเกอร์ตาหรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่าผมติดซะหน่อยเพื่อความสวยงาม ผมก็เอากาวหยดไปนะครับ นิดเดียว กดไว้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็มาใส่อีกด้านหนึ่ง โอเค นี่ครับ ตัดแต่งหางส่วนที่มันเกินนะครับของแฟต โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่นะครับ ผมอยากให้มัน มีวิบวิบวับสักนิดหนึ่งผมก็ ใช้เนี่ย เรียกอะไรเจลทาเล็บนะครับเอาสีที่ชอบนะครับแล้วก็อันนี้เป็นใสๆแล้วก็มี เหมือนกากเพชร นี่ครับมันเพลินตรงนี้แหละฮะวิชาศิลปะ ผมจะทาไปสองด้านนะครับ ทาทุกที่อะฮะพูดง่ายๆแต่ว่าไม่ให้โดนตัว ตานะครับ แล้วก็ จะทาส่วนท้องเหยื่อด้วยนะฮะ โอเค เป็นไงฮะ วิบวับพอไหม <laughs> แล้วก็คือเดี๋ยวพอมันแห้งเนี่ยครับผมก็จะเคลือบด้วย เป็นใสแบบเป็นเจล เคลือบเล็บแบบใสนะครับมันก็จะเงาขึ้นแล้วก็เคลือบตรงตาให้หนาๆนะครับมันก็จะ ตาก็จะไม่หลุดยากจะหลุดยากขึ้นนะฮะ ก็ ลองดู นี่ครับทำไม่ยากเลย ก็เท่านี้เราก็จะได้ popper ใสจริงๆมันไม่ใหญ่มากนะครับมันก็แค่ประมาณเนี่ย7 นิ้วไม่ถึง8 นิ้วนะเอ้ยไม่ใช่7 เซนไม่ถึง8 เซน โอเคครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามนะครับแล้วก็ฝาก กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ